ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำสีผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับอ๊อดมีการไป change แชมพูหรือการไปสระหรือการทำความสะอาดนะครับสองก็คือการลักษณะของการลงสีในลักษณะของการดูแลหรือการบำรุงก่อนนะครับสามนะครับเราเป็น color cream ก็คือ dark brown หรือน้ำตาลเข้มนะครับ การทำงานในกึ่งของเคมีเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยไม่ยากนะครับ โจทย์แรกก็คือหนึ่งไปสระนะครับ แต่อย่าเกลานะครับสองก็คืออย่านวดนะครับ การเกาก็คือเล็บของเราเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการทำให้ศีรษะนะครับ หรือหัวเขาเนี่ยอักเสบหรือเป็นแผลนะครับ การนวดนะครับ conditioner หรือเป็นลักษณะของครีมนวดต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปใส่นะครับหรือเราไปนวดนะครับ สีอาจจะไม่ติดตามที่เราต้องการนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาความรู้นะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานในกึ่งของงาน color หรือเป็นลักษณะของ dark brown หรือเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ เบอร์สามมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับของการนะครับดูแลหรือบำรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการนะครับกระชับหรือลักษณะของงานลักษณะของสีผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับทางช่อง TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นงาน change color งาน cut งานตัดนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ส่วนทางนะครับน้องใหม่มาแรงนะครับ ทางช่องเรียวนะครับก็ Open หรือเปิดกว้าง เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับ ทุกแขนงมาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่องนะครับเรียวนะครับนะครับ สุดท้ายนะครับนะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านออสยังมีตอน cut คือการตัดนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูเซตหรือจัดทรง แล้วก็มาดูลักษณะของ dark brown นะครับหรือเป็นน้ำตาลเข้มออกมาได้สวยอย่างไรนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปในลักษณะแขนงของงานสอน หรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับ ครับวันนี้ที่เรามีการ
หลังจากผม
change นะครับหรือลักษณะของ color หรือการทำสีนะครับออสก็มีการเขาเรียกว่าไป ดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมนะครับ จากการจบงานก็คือการที่เราใช้เป็น dark brown หรือเป็นสีน้ำตาลเข้ม เราก็มากระชับหรือกระซับในลักษณะของการบำดูแลหรือบำรุงนะครับนะครับสุดท้ายนะครับออสมาลักษณะของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรง หรือการเก็บทรงนะครับ เพื่อให้ทรงออกมาลักษณะของความโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงาม ความหมายของออสก็คือนะครับการที่เราคัดหรือการตกแต่งเนี่ยบางครั้งนะครับนะครับ การทำงานในรูปลักษณ์หรือแบบต่างๆเนี่ยถ้าเรามีการดูแล้วนะครับยังไม่ใช่ ความหมายก็คือยังไม่สวยตามที่กำหนด หรือตามที่จินตนาการนะครับ ตรงนี้เราควรจะต้องตกแต่งนะครับ โจทย์นะครับที่เราได้วันนี้ก็คือการตัดหรือการคัดเป็นแนวของ Hair Free Style ความหมายก็คือนะครับในแบบเขาสามารถที่จะจัดเซตหรือจัดทรงหรือลักษณะของการวางรูปแบบในลักษณะของ free hair หรือเป็นฟรีสไตล์ของเขาได้เองนะครับ ส่วนนะครับการดูแลบำรุงก็คือการที่ให้กึ่งของผมในแนวของของผมธรรมชาติ หรือกึ่งของผมมันสะอาดในลักษณะของความผิวหวานนะครับ ส่วน Color Cream นะครับต้องการที่จะใช้หรือการทำงานในลักษณะของการ soft หรือเป็นกึ่งของธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ การนะครับการสุดท้ายก็คือการมากัน หรือลักษณะของงานเก็บต่างๆ อาจจะเป็นลักษณะขอบปลายใจแนว หรือลักษณะของคนอ่อนนะครับ หรือเป็นหนวดเป็นเขานะครับ ตลอดจนถึงท้ายทอยขอบปลายใจแนว อันนี้เป็นงานในแนวกึ่งของซาลอนและ barber นะครับ ความหมายของออสก็คือนะครับซาลอนก็คือเป็นแนวของผมหญิง ที่เราคัดหรือการตัดไว้ในลักษณะของการเหลือเนื้อผม ส่วน barber ก็คือการเก็บลักษณะอย่างที่เห็นนะครับว่าการใช้นะครับใบมีดกันหรือเก็บลักษณะของทรงต่างๆ อันนี้ถึงเป็นที่มาที่ไปในการทำงานในแนวของ fashion สวยหรูเก๋นะครับ เท่ในสไตล์ เค ที โอ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ by Academy นะครับ เอาเทคนิคเอาการทำงาน เอารูปลักษณ์นะครับมาแพนนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพลังใจอย่างหนึ่ง เราขอขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับนะครับ ที่เป็นพลังใจให้ออสและทีมงานเดินหน้าการสอนหรือการแบ่งปันมาตลอดนะครับ จุดงานนะครับเรามาดูนะครับวิธีการเซตหรือการจัดทรงหรือการออกแบบหรือการดีไซน์ หรือการเอาแนวของการคิดสร้างสรรค์ในสไตล์ในแนวของผมชายนะครับนะครับ การ blow การไดร์หรือการเป่าเซตนะครับ เราดูลักษณะตามโครงสร้าง ตามลายตามแนวหรือตามกรอบหรือตาม body ของทรง ความหมายก็คือนะครับถ้าใบหน้ายาวกดลงให้ต่ำนิดนึงนะครับนะถ้าใบหน้าเขาลักษณะของกลมหรือแบนพยายามยกนะครับให้สูงขึ้นไปนิดนึงอันคือเป็นแนวทางนะครับ ถ้าศีรษะเขาแบนพยายามไดหรือการเซตหรือการซอยให้ดูเขาทุยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับนะการ blow การไดหรือการจัดเซตการจัดทรงออใส่ตัว Hair Tech หรือตาตัวบำรุงหรือตัวกระชับ อาจจะได้ทั้งหญิงและชายนะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของงานเซตหรือการยกลักษณะของด้านข้าง หรือการเก็บลักษณะของโซนปีกซี่ต่างๆนะครับ จะเห็นนะครับขอบลายใจแนวมาเป็นในแนวของ Hair Free Style ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่ท้ายทาง ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่นะครับ ผมและทีมงานนะครับ หวังว่านะครับ โอกาสหน้านะครับ เราควรจะต้องมีนะครับ สิ่งที่ดีงามความหมายก็คือสิ่งละอันพันละน้อยนะครับ หรือการทำงานในรูปลักษณ์แบบใหม่ หรือการทำงานในแนวของฟรีสไตล์นะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนแขนงของเสริมสวยนะครับ หรือลักษณะของน้องใหม่ในสายวิชาชีพ ท่านจะได้ศึกษาและก็พัฒนาไปคู่ๆกับเรานะครับ การรายการเซตการจัดทรงหรือการวางรูปแบบ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการดีไซน์นะครับ เสร็จแล้วนะครับออสมาดูลักษณะของสัดส่วนต่างๆ อาจจะเป็นลักษณะของกรอบ ความหมายก็คือกรอบของด้านข้าง อาจจะเป็นลักษณะโซนของหลังหู อาจจะเป็นลักษณะของตีนผมนะครับ ทุกมุมทุกฉากทุกองศาลายแนว หรือทุกสัดส่วนอันนี้ควรจะต้องให้เนียบหรือเก็บไปเป๊ะเลยนะครับนะ สุดท้ายเราได้เห็นนะครับทรงการดีไซน์ การออกแบบ หรือการเอาทรงในรูปลักษณ์ของแนว เค ที โอ by Academy นะครับ ออกมาได้ชัดในลักษณะของแจ๋วเลยนะครับนะ เรามาดูกันนะครับว่าการจบงานเรามาดูนะครับ การที่ออสใส่เป็นตัว จัดเจลนะครับ ความหมายก็คือจัดเจลก็คือเป็นตัวใส่ก่อนที่เราจะใช้กัน หรือลักษณะของการแต่งศพนะครับ ตรงนี้หาซื้อได้นะครับที่ร้านนะครับ หรือพิมพ์เข้าไปนะครับว่าจัดเจลของเจ๊ใจนะครับ อันนี้เขามีจัดจำหน่ายสำหรับสุภาพบุรุษหรือจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้นะครับนะ สุดท้ายนะครับทรงหรือดีไซน์ออกมา หรือเป็น color cream ในสีนะครับเป็น dark brown นะครับ